นี่ เดี๋ยววันนี้นะครับเรามาดูนะครับ อันนี้เนี่ย เรียกว่าเหรียญเลื่อนนะครับปี08นะครับ อักษรประดิษฐ์นะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหน้าจะเป็นหน้าเลื่อนนะครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เหรียญเลื่อนเนี่ยจะมี ผ่าปากและไม่ผ่าปากนะครับมั่ง นี่เห็นไหม08เหมือนกันนะครับ แต่ว่าฟอนต์หลังเขาจะไม่เหมือนกันนะครับนี่ รุ่นนี้เนี่ยนะครับ มี เนื้ออัลปาก้าชุบนิกเกิลนะครับ ในไม่ผ่าปากนะครับ จะมีหลังนี้นะครับ ให้เพื่อนๆจดจำหน้านะครับ แล้วก็จะมีหลังวงเดือนนะครับ เหรียญเนี่ยมูลค่าหลักหมื่นนะครับนี่มูลค่าหลักหลายๆหมื่นนะครับ แต่ถ้าผ่าปากมูลค่าหลักแสนนะครับ สวยๆนะครับ ให้เพื่อนๆจดจำนะครับ วันนี้เอามาเทียบ2เหรียญนะครับ เหรียญเขานะครับ จะมีเส้นคมๆนะครับ วิ่งอย่างนี้เลยนะ วิ่งผ่าน08มานะครับ นะเพื่อนๆดูไหมเราแยกตาเปล่าก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ รอยเก็บตะเข็บตะไบนะครับ มีทุกเหรียญนะครับ เหรียญนี้มีไหมเพื่อนๆเห็นไหมมีทุกเหรียญเลยเห็นไหม เนี่ยรอยตะเข็บพวกนี้นะครับ นี่ เพื่อนๆเห็นไหมเป็นการเก็บตะไบนะครับ ในบล็อกต้องมีทุกเหรียญนะครับดูตรง08ก่อนนะครับ เห็นไหมเส้นวิ่งเลยเห็นไหม นี่มีทุกเหรียญนะครับ คือแม่พิมพ์เขานั่นเองเห็นไหม อีกหนึ่งจุดที่ผมบอกนะครับรอยตะเข็บนะ ตรงไม่ใช่รอย เนี่ยครับตามบ่าเหรียญ นี่รอยอย่างนี้นะครับ เป็นรอยแต่งตะไบนะครับ แต่งเก็บในพิมพ์นะครับ มีทุกเหรียญนะครับ เดี๋ยวดูอีกเหรียญหนึ่ง เห็นไหม นี่มีทุกเหรียญนะครับ จะถ่ายยากนิดนึงนะแสงมันสะท้อนนี่มาดูฝั่งนี้เห็นไหม นี่เพื่อนเห็นไหม คำว่าพระนะครับ จะมีเส้นวิ่งลากลงมาเห็นไหมวิ่งลากลงมายันตรงข้างหน้างองูเลยครับ แล้วดูอีกเหรียญหนึ่งมีไหม เห็นไหม เนี่ยนะครับ จุดต่างๆ พวกนี้เพื่อนๆต้องจดจำนะครับ นี่นะครับ เอาเหรียญสวยๆมาดูเนี่ย จะได้จำได้ง่ายนะครับ อ้าวอันนี้เป็นด้านหลังนะเรามาดูด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็คือตรงกับหน้าเลื่อนปี11นะครับ นี่เห็นไหมครับ เห็นไหม หน้าเนี่ยเขาจะเหมือนปี11เลยนะครับ เส้นวิ่งข้างล่างตรงงองูเนี่ยนะครับ และตรงช้างเนี่ยจะมีเส้นเล็กๆวิ่งชนแขนหลวงปู่นะครับ ไหนเพื่อนๆเห็นไหม เห็นไหมเห็นเส้นที่วิ่งชนข้อศอกไหมครับ นี่ ดูอีกเหรียญหนึ่ง เป็นไงเห็นไหมชัดเจนนะครับ นี่ พวกนี้นะครับ เหรียญเขาจะเงาเงานะครับ เป็นเนื้ออัลปาก้าชุบนิกเกิลนะครับ ชุบนิกเกิลเนี่ยจะเงาเหมือนเหรียญบาทเลยนะครับ ในเหรียญสวยๆนะ จะเป็นเหมือนแบบเงาแวบเหมือนเหรียญบาทเลยนะครับ ต่อไปนะครับ เราดูหน้าดูหลังแล้วนะ นี่นะให้เพื่อนๆดูนะ เดี๋ยวเราจะดูพร้อมกันเลยนะครับ พระแท้เนี่ยเพื่อนๆเห็นปะ มันจะต้องเหมือนกันหมดเลยนะครับในตระกูลเหรียญนะครับ เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมดูหูเขานะเห็นไหมว่าเขาจะโยกไปข้างหน้านิดนึงเห็นไหม นี่ อีกหนึ่งจุดคือก้นนะครับ พิมพ์นี้เขาจะมีตัวตัดเฉพาะนี่เพื่อนๆเห็นไหมขึ้นมาเป็นสองเขี้ยวอย่างนี้เลยนะครับ นี่แคปไปดูได้นะครับ เป็นบังคับตัดนะครับนี่นะครับเห็นไหมจะมีเส้นหนาๆด้วยนะ นี่ครับด้านล่างนะด้านล่างนะ เห็นไหม ที่ผมสังเกตนะครับ เพื่อนๆดูหูเหรียญนะเห็นไหมว่าเขาจะมีปีกออก เยอะเลย เอาเพื่อนๆดูนะ นี่เพื่อนเห็นไหม เห็นไหม จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับอย่างนี้ดูง่ายนะครับนี่ เรามาดูด้านหลังนะครับรูเจาะนะครับหูเหรียญรูเจาะเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ นี่เห็นไหม เขาจะปิ้นขึ้นมาอย่างนี้นะครับ คือเหรียญอักษรประดิษฐ์เนี่ยเขาจะแต่งหมดเลยนะครับตามบ่าเหรียญตามขอบเหรียญอีกนี่อีกเหรียญหนึ่งเห็นไหมเขาจะแต่งเหรียญนะครับ แต่งพิมพ์นะครับเห็นไหม เป็นไง ง่ายไหมอย่างนี้ดูทีสองเหรียญไปเลย นะเพื่อนๆเห็นไหมเห็นบ่าเหรียญไหมจะ มีร่องรอยการแต่งนะครับเหมือนกันหมดเลยนี่ทุกจุดเห็นไหม เนี่ยถ้าดูตามแล้วนะครับมีแบบนี้นะเพื่อนๆส่งมาเลยนะครับผมยินดีรับเช่านะครับ สภาพนี้หลักหมื่นนะครับไม่ถึงแสนนะครับเหรียญรุ่นนี้ไม่ถึงแสนนะครับ แต่ชั่วโมงก่อนถึงนะตอนนี้ไม่ถึงแล้วนะครับนี่ราคาก็ปรับตัวลงมานิดหน่อยพอสมควรนะครับ นี่นะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับมีพระเครื่องหลวงปู่ทวดนะครับอยากเปลี่ยนเป็นเงินสดนะครับ หรือไม่มั่นใจไม่แน่ใจลองส่งมาคุยกันดูก็ได้นะครับผมยินดีรับเช่าตามสภาพนะครับยิ่งสวยๆเนี่ยผมชอบมากเลยนะครับนี่นะครับ ลองแอดมานะครับ @go79 นะครับนี่นะครับ วันนี้เอาประมาณนี้แล้วกันขอบคุณครับ